ร้านขายไข่ในบางปรากฏ โปรดกดไลค์ให้หน่อยนะ
พบกับผมช่างโห้ซ่อมง่ายๆไม่มีกั๊กสำหรับคลิปนี้เราจะมาดูพัดลม mitsubishi ดูอะไรมันมาดูคอนี่ฮะ ลูกค้าบอกให้เปลี่ยนคอให้หน่อยนะคอสไลด์ตรงนี้นะครับแต่ว่าเราจะเปลี่ยนอย่างเดียวเราก็รู้สึกตะขิดตะขวงใจนะครับเพราะว่าตัวนี้มันก็ เนี่ยนะเนี่ย แต่ว่าตรงเนี้ยมันคืออะไรที่แบบ ค่อนข้างยากในการแก้ไขนะขาตรงนี้หักหมดเลยนะสี่ข้าง ครับสี่ข้างนี้หักหมดเลยแล้วเราจะทำยังไงกันดี เราไปพบกันในช่วง วิเคราะห์อาการ
ช่วง วิเคราะห์อาการ
ครับเราก็จะมาคิดดูว่าเราจะทำยังไงกันดีกับไอ้ส่วนนี้นะฮะส่วนนี้ นะครับ เดี๋ยวถ้าทำได้นะเราก็จะได้เอามาใช้แบ่งปันกันนะฮะไปทำนะครับอย่างนี้นะครับ อันนี้ยังล็อกได้อยู่นะครับเนี่ยยังล็อกได้อยู่นะครับในความคิดของผมเนี่ยผมว่านะครับ ผมจะเจาะรู นะครับเจาะรูเจ้าตัวนี้นะฮะ เจาะรูเนี่ยเจ้าตัวนี้ ครับเจาะให้ตรงกับขามัน เจาะให้ตรงกับขามันนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะใช้ อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยครับยึดเข้าไปนะให้มันยึดกับขาเนี่ยนะให้มันยึดกับขาเนี่ยครับแล้วก็ใช้กาวร้อนให้เป็นประโยชน์นะครับลอง ลองดูว่า เราจะทำได้ไหมครับแล้วเดี๋ยวเราไปพบกันในช่วงลงมือทำ
ช่วง ลงมือทำ
เริ่มถอดจากฝาล่างก่อนนะฮะข้างล่างนี้ต้องออกด้วยนะฮะ ก็จะมีเขี้ยวอยู่ตรงนี้นะฮะสองข้าง ก็ดันเขี้ยวมันลงเขี้ยวมันฮะล็อกอยู่ ออกแรงนิดนึงครับ
ร้านขายไข่ในบางปรากฏ โปรดกดไลค์ให้หน่อยนะ ผมขายอยู่ตรงปากซอย ร้านน้อยน้อยปากซอยมาเมิน ไข่สดป้ายสีแดงตรงงานตรงนั้นตรงข้ามซอยวัดใหญ่ เดินตรงเข้ามา
ข้างในมีน็อตอยู่สองตัวครับ
ได้เล
ข้างในนั้นมีน็อตอยู่สองตัว
ย
ตัดสายไฟตรงนี้
ไข่สดร้านเรานั้นเอามาจากฟาร์มตามวันที่ไก่
นะฮะ พอเราไขน็อตสองตัวนั้นออกแล้วนะครับแล้วก็
ไข่ เพื่อส่ง
นี่ครับออกมาแล้วอย่างนี้นะฮะ เสร็จแล้วเราก็เอาคอเอาพัดลมเอามอเตอร์ออก
ไข่เราสดจริง ไข่เราสดจริงจริงจริงนะจ๊ะ
สปริงนะฮะสปริงหลุดออกมานะครับสปริงเนี่ยเกี่ยวอยู่ตรงคอด้านหน้านะฮะนี่มันจะมีที่เกี่ยวอยู่ตรงนี้ ที่เกี่ยวเนี่ยนะอย่างนี้ นี่ครับจะเกี่ยวอย่างนี้นะแล้วเดี๋ยวเราจะฝาเนี่ยมันจะครอบลงไปนะครับจะครอบลงไปครับ ตอนนี้ขามันหักหมดเลยนะฮะขาหักหมดเลยสี่ข้าง นะครับเราก็ทำท่าก่อนทำท่าก่อนนะครับ นี้ใส่ให้เข้าล็อกเดิมนะฮะอย่างนี้ใส่ให้เข้าล็อกเดิมก่อน เราก็ทำการ mark ก่อนนะฮะ mark เอาให้ตรงกับขาเนี่ยนะฮะเนี่ย นี่นะฮะขาตรงนี้ไหมครับ เราก็จะ mark ให้มันตรงครับแล้วเดี๋ยวเราจะเจาะ นะครับเสร็จแล้วเราก็เจาะใช้ดอกประมาณหุ่นหนึ่งนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไม้ลูกชิ้นเนี่ยนะครับจิ้ม จิ้มเข้าไป จิ้ม นั่นแล้วนะครับนั่นแล้วเนี่ย แต่เราจะไม่จิ้มเปล่าๆฮะจิ้มเปล่าๆเดี๋ยวมันก็หลุดเราต้องใช้กาวร้อนช่วย จิ้มไว้สองข้างก่อนนะจิ้มให้มันอยู่ก่อน อย่างนี้ เสร็จแล้วครับเราก็ นี้ฮะเอาออกมาทากาว ทากาวร้อนซะก่อน ทากาวซะก่อน นี่ฮะทากาวร้อนนะครับแล้วก็เสียบเข้าไป เสียบ
ร้านขายไข่ในบางปรากฏ โปรดกดไลค์ให้หน่อยนะ ผมขายอยู่ตรงปากซอย ร้านน้อยน้อยปากซอยม้าเมิน ไข่สดป้ายสีแดง
ก็ สี่มุมเรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะทำให้มันสวยงามก็ก็ตกแต่งเอาตามใจชอบเลยนะจะหาสีแดงมาแต่งแต้มอะไรก็แล้วแต่ครับ อ๋อตัดข้างในก่อนนะเอามีดตัดข้างในก่อนนะครับ
ไข่สดร้านเรานั้นเอามาจากฟาร์มตามวันที่
ครับเรียบร้อย นั่นแล้วนะครับ ไอ้นี่ว่าสภาพพัดลมเขาก็เก่ามากแล้วนะครับแต่ถ้าของเขาใหม่ยังไงเราก็ต้องขออนุญาตเจ้าของเขาก่อนนะครับบอกสักหน่อยหนึ่ง ออกมาถึงขั้นตอนต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไป ก็เป็นขั้นตอนการใส่คอใส่นี้ซะก่อนนะฮะ นะครับเดี๋ยวเราก็ใส่นะฮะใส่
ร้านขายไข่ในบางปรากฏ
นี่ครับใส่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ ใส่เข้าไป
ผมขายอยู่ตรงปากซอย ร้านน้อยน้อยปากซอยม้าเมิน ไข่สดป้ายสีแดงตรงงานตรงนั้นตรงข้ามซอยวัดใหญ่
ครับ
เดินตรงเข้ามาข้าง
กดลงไปให้สุดเลยนะฮะกดลงไปให้สุดเลย อ่าเรียบร้อยครับแล้วเราก็มาใส่ข้างล่างนะ นี่ใส่ร้อยรู นี่มันจะมีรูใส่ไฟอยู่ไหมครับนี่
เข้ามาจาก
ก็ใส่นี้คว่ำลงไปเนี่ย
ตามวันที่
คว่ำลงไป
ไข่มาตอนไหน ก็ส่งมาให้เลย ไข่เราสดจริง
นะเสร็จเรียบร้อย
ไข่เราสดจริง ไข่เราสดจริงจริงจริงนะจ๊ะ เรื่องไข่ไก่ไว้ใจแฟนเองร้านขายไข่ในบางปรากฏ โปรดกดไลค์ให้หน่อยนะ ผมขายอยู่ตรงปากซอย ร้านน้อยน้อยปาก
ครับเดี๋ยวเราไปคุยกันในช่วงสรุปงานซ่อม
ช่วง สรุปงานซ่อม
หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับก็นี่นะครับคอก็เรียบร้อยนะฮะ ขึ้นลงได้ปกติฮะไม่ตามขึ้นมาแล้วนะฮะตอนแรกมันหลุดตามขึ้นมาเลยนะครับนี่นะก็กด ใช้ได้นะครับ หิ้วไปไหนตอนไหนได้ถ้าแต่ก่อนหิ้วไปมันจะหลุดออกมาเลยนะครับอันเนี้ย ก็หายแล้ว วิธีการนะฮะผมใช้ไม้ลูกชิ้นนะฮะเจาะรูแล้วเสียบเข้าไปนะครับอย่างที่ คิดไว้แล้วมันก็ทำได้นะฮะตามที่เราได้คิดไว้นะครับสำหรับปัญหาหน้างานนะครับ ทุกๆงานนะครับมันจะมีปัญหาเข้ามาท้าทายเราอยู่เรื่อยๆเราก็พยายามที่จะต้องคิดคิดคิดเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆนะฮะตามหน้างานนะครับว่าวันนี้เราจะทำ อะไรดีนะครับผมเคยเจอแม้กระทั่งงานที่ว่าพัดลมเนี่ยไม่ส่ายแต่ลูกค้ามีความจำเป็นต้องให้ส่ายฮะอยู่ในพื้นที่ห่างไกลเราก็ไปทำอะไรไม่ได้นะ ถึงขนาดที่ว่าเอาก้อนกรวดมาแทนลูกปืนนะฮะ เอาก้อนกรวดนะครับมาแทนลูกปืนเม็ดเล็กในชุดเฟืองส่ายก็ทำมาแล้วนะเราก็ใช้งานได้ด้วยนะครับ ก็ไปเอาทรายมากำมือหนึ่งนะครับแล้วก็ค้นๆดูมันจะมีกรวดลูกที่มันมนๆกลมๆนะฮะ รูปใกล้เคียงใกล้เคียงก็ใช้แทนไปนะฮะก็เราก็ แก้ไขให้ได้ทุกสถานการณ์ถ้าเรารู้จักวิธี การทำงานนะฮะให้ถึงหลักการ สำหรับการนี้นะผมคิดลูกค้าที่สามร้อยห้าสิบบาทนะฮะสามร้อยห้าสิบบาท พอใหม่ด้วยอย่างอื่นทำให้ฟรีนะครับ
ป้าย
สำหรับวันนี้ก็คงจะเสร็จสิ้นเพียงเท่านี้โอกาสหน้าเราก็พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
รถเมล์